อะไร
ครับ สวัสดีครับ นี่ครับเปิดคลิปแล้วครับผม
เสร็จแล้วเหรอ
เปิดเลยครับ
ไม่บอกเลย
อ่ะเปิดเลยครับ
ไร
เออ
อยู่เปิดกวนตีนนะกวนตีนนะเป็นเป็นตากล้องก็โดนเตะได้นะบอก
งง
อ่า
อยู่ๆก็เปิดไม่บอกไม่กล่าว
เอาอะไรเอามาไป
โอเคมา
อันนี้มี ตัว ไฮไลท์เข้ามาใหม่ ที่ตามหากันมา
คุณจรคุณจรครับคุณจร
นาน คุณจอนะ นี่ตอนนี้ครับงานแท้มาแล้วนะครับ John Wick Combat Master TTI นะครับ ตัวของแท้นะต้องบอกก่อนลิกตัวนี้ของแท้นะของ EMG แท้นะ
ต้อง
อืม
เนี่ยเป็นดูกล่องกัน EMG X
ครับ
ก็
T T
พาราทิติคอล
I
อืม
จุดตัวย่อตัวย่อเขาโอเค งานโคตรงามอ่ะมาวางให้กล้องแผนงานหน่อย
ครับผม
ตัวนี้กล่องไกลเป็นเหล็กแล้ว
อ่าอ่าให้ชมไม่ชม
สูบอลูมิเนียม
นี่ถ้างานแท้จะเป็นลูกไอ้เป็นยางฮอปสีแดงไอ้ยางยางที่แม็กสีแดง
ครับ
ลูกสูบต้องเป็นสีแดง
สูบแดง
อืม
ขอบแดงสูบแดงนะฮะ
ราคามันเท่าไหร่นะต้อม
ใช
โอเค่
ห้าพันหกค่ะ
อ่าให้ดูงานก่อน
อืม
มีลูกกระสุนหรือยัง
โลโก้อ่าที่โลโก้ตรงนี้จะเป็น
มันเป็นราคาโปรค่ะเดี๋ยวลดไอ้นี่ให้ละกันลูกกระสุนมียัง
ร่องร่องลึกตรงนี้
อืมอืมโอเคลองลึกอ่าเห็นชัดเจน
ตรงนี้ร่องลึกหมดเลย Combat Master โลโก้ชัดเจน
ลูกกระสุนสองร้อยไม่ต้องซื้อแถมให้ละกัน
อืม
มีมีรหัสตรงนี้เลยนะนี่นี่ทำมาเหนือกว่าตัวก่อนใช่แล้วก็
โอเค serial อืม serial number
ตัวตัวนี้ จะมีเก้าคูณหนึ่งเก้าตรงนี้เป็นร่องลึกเข้าไปใน
อ๋อโอเคเห็นเห็นเห็นละเห็นละ
อืม
เก้าคูณสิบเก้าโอเค
ใช่ แล้วก็ลำกล้องนี้สีจะเป็นสีเงานะ
อืม
ไม่ใช่สีด้านเหมือนพวกอาร์มี่
อืม
อืม
เหมือนพวกอะไรนะเบลไม่ใช่นะ
ได้
ยอดตัวเนี้ย นี่ก็ร่องลึก สวัสดีครับงานไต้หวันนะครับ
ครับผม
ส่วนหน้าจะเป็น night sight
อยู่ในไซต์
ไหนซ้ายหรือไหนซ้าย
แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้
ดูกลางคืนได้
อ่าก็งานละเอียดเรียบร้อย
อืม
ด้ามนี้ไม่เจ็บมือนะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะพี่เต้ยแม่งโคตรเนียนอะเนียนจัดจริง
ได้ไม่เจ็บนี่
เนี่ยอันนี้จะดู
ไม่สากไม่สาก
ให้ดูตัวนี้นานหน่อย เพราะว่าตัวนี้มัน คือคนน่ะตามหากันเยอะมากเนาะ
อืม
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาของขาดไปประมาณสามเดือน หลายเดือนสามถึงสี่โอ้เยอะอะตั้งแต่โควิดอะ
นาน
ปุ่ม
เอา
นานแล้ว
ปลดแม็กเท่มากเห็นไหมปุ่มปลดแม็กเป็นกลมๆปลดไฟ
อืม
ตัวนี้มันใส่มาให้แล้วนะ
ยืดลงมา
ถ้าเป็นรุ่นใหม่ใส่มาให้แล้ว ตอนนี้ก็เป็นสีดำเงานะ
ปุ่มแม็กแต่งอืม
บอแม็กบอแม็ก
ต่อแม็กมา คือหล่อเลยตัวนี้คือ เรื่องเรื่องรายละเอียดอะคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่นี่เราแจ้งว่าเข้ามาเติมแล้วนะครับ
ใช่
มีรางติดได้ใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่ มี
ในราคาถูกกว่าเดิมด้วยนะ
รางติด
อ่าตัวพีเตอร์วันตรงนี้ เดี๋ยว
เอา
อ่า
จะแจ้ง
ไว้
มา
ราคาไป
ใส่อุปกรณ์เสริม
อ่าตัวนี้นะครับ
ครับผม
อันนี้โปรโมชั่นนะครับ อยู่ ห้าพันเก้าร้อยบาท
ห้าพันเก้า
อ๋อ
อ่าจาก
ร้อยบาท
เก้าร้อยบาท
สมัยก่อนมันจะประมาณหกพัน
โอ
ใช่
อ่าอันนี้ลงมาลงมา
้
หก
เหลือห้าพัน
อืม
พันหกพันห้าด้วยเผลอ
เก้า หกพันอ่ะหกพันบวกหกพันอ่ะอืมโอเค
อืม ดูงานครับ ลายด้ามเป็นไง
อ่านี่ไฮไลท์คือตัวนี้เนาะที่เข้ามาใหม่นะครับที่เข้ามาเติมแล้วกัน
อืม
ใช่
อืม
อ่าร้านก็จะพยายามสต็อกให้เยอะที่สุดนะ
ใช่
ไปเอาให้ได้สักร้อยตัว
โอเค
อืม
ครับอ่าหนึ่งในร้อยจะเป็นท่านผู้ชมหรือไม่
อืม
ใช่
นะท่านผู้ชมก็รีบมาเอากันในราคาห้าพันเก้านะครับ
ครับ นะครับ
อันนี้อันนี้ครับอันนี้เขาบอกว่าอันตราย
อะไรวะ
อันตรายครับ
อะไรของพี่วะ
เกี่ยวเกี่ยวแล้วพี่
ก็โลกไง
อะไรอ่าผมมาไหนไหนอ่าอันนี้ไปอันนี้แปลว่าอะไร
โอ้โห
อันนี้เวลาเล่นควรต้องใส่แว่นครับกันลูก
อันนี้อะไร อ่า
อ๋อ
ตา
โอเค
โอเค
อ่าอันนี้สิบแปดบวกต้อง
อ่า
คือ
อายุมากกว่าสิบแปดขึ้นไป
อ่านี่ไม่เล่นมุกนะนี่ไม่ได้ว่า
เออ
ไม่เล่นมุกไม่เล่นมุก
นี่อันนี้อะไร
อันนี้ห้ามเขาบอกห้ามยกปืนขึ้นไปอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
ใช่เหรอพี่
เห็นลูกปืนอ่ะเนี่ยเขาถือปืน
อ่า
อ่า
ห้ามโชว์ปืนห้ามทำให้คนหวาดกลัวอันนี้อะไร
เออโชว์ อันนี้ก็อันตราย
อ่า
อ๋อ
เป็น
เป็นวัตถุ
เป็นสิ่งอันตราย
วัตถุ
อันตราย
เออ
อันตรายครับผม
แล้วนี้เปิดศึกษาคู่มือ
โอเคอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อ่าอันนี้ก็แบบ
โปรดศึกษาคู่มือครับ
เวลาเล่นควรศึกษาในคู่มือ
อ่า
อืมอันนี้อะไร
ก่อนก่อนเล่น อันนี้ก็วางโชว์ได้
ใช่ปะวะเยี่ยมั่วเยี่ย
อันนี้เป็นแท่นแท่นวางนี่ปืน
คือใช่มั่วอันนี้อะไรอันนี้อะไร
แล้วนี่อะไร
อันนี้อะไรวะ
ใช้ขนาดกระสุน
หก
หกมม
อ่าใช่หกมิลลิเมตรถูก
มิลลิเมตรอ่า โอเคโอเค
อ่าเป็นเป็น
ต้อง
อันนี้อะไรเป็นแก๊ส
blowback นะครับเป็น blowback
อ่า blowback
blowback
อ่า
สไลด์วิ่ง
เอาจริงกูต้องบอกขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
เอาจริงอ่ะพี่เต้ย
เออ
พอดีเห็นพอดี
อ๋อโอเค
อ่าโอเค
อ่ะอันนี้ อี เอ็ม จี นะครับเป็นเป็นแบรนด์ อี เอ็ม จี เนาะ
ใช่
อ่ะ อี เอ็ม จี ก็เราจะมีเพิ่มเติมมาอีกนะครับก็จะมี
แนะนำหน่อยครับ
อี เอ็ม จี กล่องขาวอันนี้เขาเรียกกล่องขาว
กล่องขาว
กล่องขาวจะมี S โลโก้ S ตัวนี้คือมันมาจาก S เอส เอ ไอ
อ๋อ เอส ไอ ใส่นามอืม
Silent Arm อ่านั่นแหละนี่คือโลโก้ก็คือ อี เอ็ม จี รวมกับ Silent Arm เป็นอ่าจะเป็น
อืม
Silent Arm เห็นไหมอ่านี้จะเป็นรุ่น ห้าจุดหนึ่ง
ใส่แนะนำ เอส ไอ อ่ะ
เออนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะ
อืม
แบรนด์แต่ผลิตโดยแบรนด์ อี เอ็ม จี อ่าโอเคไหมกล่องก็กล่องก็แดกขาดแล้วเอางี้ดีกว่าคำเดียวเลย
อ๋อ อืมอืม
อ่าให้ดูงานให้ดูงานอ่ะ
อืมโอเค่
อา อันนี้เราโชว์โชว์งานวันนี้เราโชว์งานอย่างเดียวเลยเพราะมันมีแค่ห้าตัวหกตัว
ห้าตัวห้ารุ่น อีกด้านหนึงครับอีกด้านหนึงครับ
อ่าอ่าอีกด้านหนึ่งอ่านี่ดูนี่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 ที่ผมบอกมันเป็น S A I นี่นี่โลโก้เห็นว่าอ่าเนี่ยตัว S ที่อยู่ในกล่องเนี่ยอันนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้
มี marking ครับอ่า โอเค น่า
อ่าร่องลึกนะแล้วก็ลำกล้อง
มี serial number
อ่าลำกล้องเขียน S A I เห็นไหม
อ๋อชัดเจนนี่ร่องลึก
อ่าร่องลึกเลยยิงเลเซอร์เข้าไปเลยดูงานโคตรละเอียดแล้วก็จุดสี่ห้า
อืม อ๋อจุดสี่ห้าข้างบน
อ่าโอเค
โอเค
ศูนย์เป็น fiber optic ตอนนี้อ่าเขียน
อืม
Silent นี่เป็นรอยซิลิโคนนะ
ครับผม
ซิลิโคนนี่ใหม่แกะกล่องนะเพิ่งแกะออกมาจากกล่องมันเป็นซิลิโคน
ครับ ไม่ใช่ตากฝนมาครับไม่ใช่ตากฝนมา
อันนี้ Silent นะ
ครับผม
ศูนย์หน้าเป็น night sight สีส้ม
โอเคในซ้าย
อ่าขนาด ห้าจุดหนึ่ง นี่ก็ด้ามมาสวยนะพี่เต้ยนะมีบอแม็กให้แล้วคือหล่อเลย
อืม
หล่อเลยหล่อเลย ห้าจุดหนึ่ง
แล้วและไอเนี่ยลูกสูบนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ลูกสูบเป็นสีแดงเห็นไหมถ้า อี เอ็มจีแล้วก็ยางที่แม็กสีแดงหมดนะครับ
อ่าสีแดงโอ้ โอเคชัดเจนครับ
อ่าถ้า อี เอ็ม จี จะเป็นตัวนี้นะครับไฮไลท์ไฮไลท์เขา
ชัดเจนครับ นะ
อ่ะโอเคตัวนี้ราคาอยู่
ท่อสวยงาม
ห้าพันเจ็ดร้อย บาท
ห้าพันเจ็ดร้อยบาท
อ่าห้าพันเจ็ดร้อย บาท
ถูกกว่า John Wick นะ
ถูกกว่า John Wick สอง
อ่า
อ่า
ร้อย บาทนะครับ
ครับผม
โอเคอ่า
อ่าถัดมาเป็นก๊อกแล้วกัน
อ่าเป็น ก๊อกครับ
อันนี้ก๊อกก็
ก๊อกแก๊ก
SAI เหมือนกัน
อ่ากล่อง เอส เอไอกล่องขาว
อ่าโดยแบรนด์อี เอ็ม จี เหมือนกันอ่าโอเค
อ่าอี เอ็ม จีกล่องขาว
นี่เป็นไซส์ก๊อกสิบเก้า
อือฮึ
ก๊อกสิบเก้าอ่ะ marking ร่องลึกเขียน Silent Arm
อืม อือฮึโอเค
International
อืม
อ่าก็โลโก้ Silent Arm ตรงนี้
อ๋อข้างบนนี้เจาะรูเจาะรางด้วย
อ่าเจาะรางมีร่องหน้าร่องหลัง
อืม อืม
อีกด้านหนึ่งก็มีโลโก้ Silent Arm
อ๋อ ดำทองด้วยว่ะกิฟทองด้วยว่ะอืม
อ่าน้ำทองอันนี้ โอเค
โอเค
อ่ะโอเคแล้วก็อันนี้น่าจะรีวิวไปแล้วนะตัวเนี้ยนะ
มากิ้งลองลึก
ใช่
แค่แจ้งลูกค้าว่าเข้ามาเติมแล้วนะครับ
อ้าวอันนี้หมุนหมุนนี่คือใส่ไซเลนเซอร์อ๋อใส่ไซเลนเซอร์ได้
ใส่ silencer ได้ใส่ silencer ได้ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย มีต้องบอกก่อนว่ามีไซส์ก๊อกสิบเจ็ดด้วยนะแต่นี้เราให้ดูตัวเดียว
อ๋อ อ๋อ
มีการก๊อกสิบเจ็ดด้วยอันนี้คือก๊อกสิบเก้าก๊อกสิบเจ็ดราคาเดียวกัน
อันนี้คือก๊อกสิบเก้าอ่า อ่าแต่มีก๊อกสิบเจ็ดด้วยอ๋อ
ราคาเดียวกันนี้ให้งานมาโชว์ก่อน
โอเคครับอ่า
อ่ะถัดมาเป็นอะไรพี่เต้ย
โค้โค้
อ่าเผื่อลูกค้าเบื่อกูไปแล้วเอาพี่เต้ยบ้างอ่ะ
งานโค้มา มา
เผื่อลูกค้าเบื่อกูแล้ว
โค้ อันนี้โค้เลยเป็นงาน
อ่าก็เรากล่องเหมือน
อ่าฮะ
ของ
เดิมอ่า
โลโก้เหมือนกัน Silent Arms
มากล่องขาว นะครับ โอเค
แต่เป็นทรงโค้นะทรงเก้าหนึ่งหนึ่ง
อ่าเป็นทรงโค้ครับ
จะผม
ไง marking เป็นไง
เอส เอ ไอ
เอส เอไอล่องลึกนะฮะ
แล้วทอดทอง
อ่าเขียนจุดสี่ห้าเหมือนกัน
ท่อทองครับ
ใช่
ลูกสูบนะครับลูกสูบโชว์ลูกสูบให้หน่อยครับ
สูบเป็นสีแดงแน่นอน
แน่นอนครับโอเค
สีแดงแน่นอน
อ่า อีเอ็ม จี แน่นอนยางแม็กสีแดงแน่นอน
ยางแม็กสีแดงครับผมโอเคศูนย์หน้าไนท์ไฟ
ครับผม ส่วนนั้นใช้สีส้มใช่
สีส้ม ครับผม
สีส้ม
โอเค
สวยตัวนี้คลิปก็สวยคลิปก็ทำเป็นตัว
คลิปสวยนะ
S เลยนะ
เออถ้ารุ่นนี้ใส่เอส
S เลยนะ
เอ ไอ ตรงนี้เลยไอตัวโลโก้
ครับ
เอส เอ ไอ ตรงนี้
marking ร่องลึกครับด้านบน
ครับผม marking ร่องลึกตัวแขวนสไลด์ก็เท่มากใช่ไหม
อ่าตรงสไลด์ โอ้ โอเค
ตัวแม็กมันจะบางไงที่เรียกหนึ่งเก้าหนึ่งคือมันใช้แม็กหนึ่งเก้าหนึ่งนั่นเอง
อ่า
ใช่
เข้าใจป่ะแม็กมันจะบางกว่า
อืมอืม
Hi-Capa บางกว่าก๊อกอ่าโอเค
อ๋อ โอเค
โอเคตัวนี้ก็อยู่ราคา
ราคา
ห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ดร้อยบาท
อ่าวางไว้อ่ะเนี่ยห้าพันเจ็ดร้อยอ่ะห้าพันเจ็ด
วางไว้ให้ดูซูมเข้าไปดู
ห้าพันเจ็ดร้อยบาทครับ
ร้อยห้าพันเจ็ดร้อย
อ่า
อ่าถัดไปพี่เต้ยอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย
โอ้ย งานสวย
ถัดไปตัวหนึ่งอันนี้ตัวสุดท้ายของ
ของ อี เอ็มจีที่เข้ามาใหม่
อ่า
อี เอ็ม จี ที่เข้ามาใหม่ นี่
อันนี้เป็นชื่อชื่อชื่องานว่า
อันนี้เป็นทรง คล้ายๆ คล้ายๆอะไรวะเนี่ยนี่ทรงอะไรคล้ายๆซิกป่ะ
แม่ก็คล้ายๆก๊อก
คล้ายๆก๊อกป่ะ
ไอ้กระล็อกแหละพี่แต่สไลด์มันจะบางหน่อย
ใช้แม็กก๊อกเหรอ
ก๊อกแต่งเดี๋ยวดูสไลด์ดูแม็ก
ใช้แม็กก๊อกป่ะ อืมแม็กมันไม่ไม่เหมือนก๊อกนะอืม
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน
คล้ายๆแม็กมีร่องๆนี้เหมือนบาเลต้าอะไรแม็ก
มาดูโลโก้โลโก้เครื่องบินเนี่ย
โลโก้สวย
เออ
อืม
มันมีภาษาอะไรเขียนนะ A A R C H มันคืออะไรไม่รู้
มันต้องแกะไอ้นี่ made in Taiwan ออกมาดู
อืม
อันนี้เป็นงานอะไรฝั่งนี้
<laughs> ทำรุ่นไม่ได้งาน
นี่คือตัวใหม่เลยนะเนี่ยถ้างั้นอ่ะ
ก็ล่องลึก อ่าตัวนี้เผื่อใครชอบแล้วกันเผื่อใครชอบแล้วกันข้อมูลก็เดี๋ยว
โอเค เออ อ่ะใครรู้อะครับ
เรามาดูที
คอมเมนต์มา
อ่าตอนนี้
ไกด์หลอดไม่เหมือนใครด้วยนี่
มา
อ่า
อ๋อ
อ่า
ไหนดูดูนี่หน่อยลูกสูบลูกสูบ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 หน่อย
เออ สีแดง
อันนี้เป็นสีดำเว้ย
สูบสี
สีดำเหรอ
แต่ยางยางเขายางแม็กเป็นสีแดงเหมือนกัน
สีดำ อ๋อ
โอเคอยู่แจ๋วจะได้
อืม
ตอนนี้ราคาอยู่ห้าพันสี่
พันสี่
อี เอ็มจี
ห้าพันสี่ร้อยบาท
อ่าโอเค
ใช่ครับ
โอเคครับ
จัดไปแล้วตอนนี้เราหาพีเตอร์ไม่ได้ปะ
สวย ไป
ห้าพันสี่ร้อยบาท
เราก็จะมี อี เอ็ม จี ตัวแรกที่เข้ามาใหม่นะมันไม่ใช่มีแค่ปืนสั้นนะครับมันจะมีปืนยาวด้วย
ครับผม อ่า
ปืนยาวด้วยนะครับปืนยาวเข้ามาอีกหลายรุ่นเลยพี่เต้ย
อ่า
ปืนยาวเข้ามาเพียบเลยนะครับเดี๋ยวเราลงรูปให้ละกันพอดีเราคือมีของเลยแต่ว่าเรายังไม่ได้สั่งมาวันในวันนี้เดี๋ยวลงรูปไว้ไว้ให้
อ๋อ โอเค โอเค
ให้ให้ลูกค้าดูแล้วกันพร้อม
ใช่
ครับผม
ราคาแล้วกันแล้วก็ลูกค้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดกดกดออกเนาะให้รอดูรอดูปืนยาวก่อน
อืม
ท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปนะครับ
อ่ารอดูนะครับเดี๋ยวต่อจากท้ายคลิปนะครับจะมีรูปปืนยาวบอกนะครับโอเค
อ่าโอเคครับ ได้ครับ
ก็ใครสนใจครับแบรนด์ อี เอ็ม จี หรือใครสนใจ John Wick ตัวนี้
ดูนี่คุณจอน
ตัวนี้เลยอ่าตัวนี้เลยของแท้งานแท้ครับ
คุณจอน
งานแท้ของแบรนด์ อี เอ็ม จี เลยนะครับรีบมาจับจองนะครับเดี๋ยวทางทางร้านจะสต็อกให้ได้หนึ่งร้อยตัวจะพยายาม
พยายามครับผม
ให้ได้หนึ่งร้อยตัวแล้วก็
ครับผม
ลูกค้าก็รีบมาจับจองกันในราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับบอกเลยราคา
ครับผม
ห้าพันเก้าร้อย นะครับ
ครับผม
มาจัดได้เลยครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับในช่องฟ้าบีบีกันทอยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเค ครับผม
subscribe ผมบอกแล้วให้กด subscribe ไว้เวลาเนี่ยครับ
มีของ
มีของเข้ามาเติมอ่า
อัปเดต อะไร
ในอันนี้ดีๆมีโปรโมชั่นดีๆเข้ามาของมาเติมเนี้ยครับก็
อ่า
จะได้รู้ได้ทราบได้รู้ราคาอะไรเงี้ยครับกด sub ไว้แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้บางทีบางคลิปมันสิบแปดบวก
ครับผม
ใช่
จะพยายามให้ไม่เกินสิบแปดบวก
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
จะไม่พูดทะลึ่งตึงตังอะไรเยอะนะครับ
อ่า อ่
ใช่
จะได้สิบแปดบวกนะครับ
า อ่าใช่ ถูกต้องครับผม
โอเคครับก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับใน
ครับ
ครับผม
ช่องฟ้าบีกันทอยนะครับ
ครับผม
ครับ
ช่องทางการติดต่อก็จะมี อ่า Facebook นะครับ F A H B B กันนะครับเข้ามาใน
เอช บี บีกัน
Messenger ทักถามข้อ
ใช่
ข้อความถามได้เลยว่าราคาตัวนี้เท่าไหร่อะไรยังไงสั่งซื้อส่งชื่อที่อยู่เก็บเงินปลายทางโอนได้อะไรได้นะครับทุกช่องทางได้หมดเลย
ครับ ครับผม
ก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ ไลน์ แอดฟ้าบีบีกันครับเหมือนกันก็ทักมาสอบถามข้อมูลอ่าสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางโอนได้หมดนะครับ
ครับ
ครับผม
อ่าโอเคว่าอีกช่องทางหนึ่งก็เป็น Lazada
ลาซาด้า
Shopee
Lazada กับ Shopee นะครับพิมพ์ F A R B B กันหรือปืน บี บี กันนะครับก็ดูรูปฟ้า
ครับผม
บี บีกันแล้วกัน
ก็จะเจอเลย
ครับผมสั่งซื้อในนั้นได้ก็เหมือนเดิมชาร์จ สี่เปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยเอาสะดวกสบายเมืองใครบินได้อะไรกดคูปองกด
นิดหน่อยครับ ครับผม อ่า
อ่าคูปองมีส่วนลดคูปองอ่าใช้บัตรเครดิตโน่นนี่นั่นเงี้ยครับก็สะดวกสบายทางนั้น
มีคูปองให้มีส่วนลดให้ครับผม อ่า ครับเพื่อความสะดวกครับครับผม
ถ้าจะแพงกว่ากันนิดหน่อยนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับร้านฟ้าบีกันตั้งอยู่ที่
ครับผม ครับ
ห้างเมกาสะพานเหล็ก
ครับ
ชั้น
ครับผม
ผมชั้นสองครับร้านสีฟ้าครับก็ลบต้อมเต้ยติ๋มพี่ฟ้าได้ครับครบเลยครับ
สองครับ ครับผม
เจอหน้าหน่อยครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม ติ๋มมา
ไม่เอาเลยลูกค้าอยู่ลูกค้ารอแล้วโอเคครับลาคลิปนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับ
One, two, three, four.